เอาละครับวันนี้เราจะมาทำบอกไฟเหรอ
ขี้ขาง
ขี้ขางครับบอกไฟดอกนี่
โดโอโลโลโลนี่สูตรอย่างนี้หวันนี่สูตรอย่างเหรอ
แม่แอบครับ
สูตรไม่แอบ
จะป่อแอบนะ <laughs> เอาครับเบิดเดี๋ยวจะชม
ลองพอเนาะ เบิดจะรายงานผลเด้อ
ว่าดีมดีเนาะ นี่ครับนี่ครับ
ขัวขี้เล็กขี้ขางกันเด้อ
นี่ขี้ขาง
พวกเราพออะไรอะอะไรกันพูดอะไรอะอะไรอะ
นี่อันนี้ดินไฟ ดินไฟปุ๋ย
อันนี้เน้นเน้นงาม
นี่สวยงามเนอะ
เน้นสวยงามบัดเน้นขึ้นแหงเด้อสูตรไม่แอบ
หมาด แม็กนี่อ่ะ คอเลต คอเลตครับคอเลตโอเคเกึ่งใส่นะ
อ่ะหนึ่ง
นี่คือขั้นตอนการ เอามาดใส่ในขี้เหล็กขี้ขาง
ครึ่งเนื้อครึ่งแล้วมั้ง
นะครับเรียบร้อย
ก็หัวแตกหัวแตนมาพอละ ท้ายหันกับมุมนี่นำเราตั้งห้องน้ำมันต้องหันหน้ากับวัด ตัวเยอะหน่อย เดี๋ยวขอนุขวัญอุ้มละอัน
ดู
ดู
มาด
มา
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่ก็ว่า
นี่คือสูตรของเชฟกระทะเหล็กครับ อ่าอย่ามันไม่ไหม้เนี่ย
บ่ฮอฮอสกิดบ่เอาไอ้เอาตัวนี้กลนไปไอ้ว่าไม่ละไม่อ่ะแล้วหลวดเอาใส่อ่ะเด้อ
น้ำมันไหม้
เอาไว้ให้นะ ดอกเก็บไปแล้วนี่
เออมันจะเยอะเยอะเลยนะ
ไฟมันแห้ง
เอา นี่ครับ
โอ้นี่กับบอกไฟขี้ขางเอาบันเฮ้ย
นี่นะ
โอ้มาแตงมาเตียนเขาหรอมานี่เบ้ย อันนี้สูตรไหน
ไม่แอบ
สูตรไม่แอบเนาะพออันนี้เน้นเน้นขึ้นงามบ่เน้นแห้งนะเดี๋ยวพอมบึดเด้อท
สวยงาม ผมี่เบิดเบิด
ตามดูบึดโอ้โหโอ้โหเบ้ยไงนี่
แล้วคั่วขี้เล็กครับคั่วขี้ขางอยู่
เหงือแตกเหงือแตน
เอาละควันเริ่มมีละเริ่มงามละ เนี่ยนะ เห็นตาละ
เออแปลงตา
<coughs> โอ้เกลียดมากครับ
มาแล้วครับ
เกลียดที่ผมผมเปียกๆน่ะ
ผมมีที่ไหนฮะนะ
เล็กนี่ใจเล็กสามหุ่นนะครับ กีบกีบกีบ
อู้
<laughs> จับพอดี
อืม มันสีมันแห้งเลย
แน่นมีสด ครับพอไม่ตีนครับยาวนะ
ยาว เดี๋ยวไอ้หัว
เอาเราเราเอาละ เอ๊ะนี่ ผมนี่ยี่หมอที่มันเปียกๆหน่อย เออน่าน่าอยู่เหรอ
เอ้ยมันเน่น
เอาไปตอกตาดตอกตาด ใส่ดินจุ่มปวกนะครับ เอาจักดูดิพอ พอแล้ว
โอ้
ดับเบิลครับดับเบิล
หัวไม่ตีนะยาว เลยปืนละ
นะครับส่วนผสมนะครับ คอเลตอันนี้แม็กนะครับ
สองฝาเอง
แม็กสองฝานะครับ
พอ
แล้วก็ทาน สีอองสีอองกับ
คานนี้ กับไฟแช็ก
นี่กับไฟเช็คนะครับกับไฟกา
โอ้
พญานาค ต้องลุ่มๆมาต้องลุ่มๆ
พญานาค
กับไฟกาพญานาคเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
มันละเหลวก่อนเลยก็นี่
แล้วเดี๋ยวใส่นี่ผสมแล้วตอก สีอองนะครับแอนแหละ สูตรแม่
ไม่แอบไม่แอบ
แม่อะไรแม่แอบ <laughs> เออหนึ่งฝา อืม
มันแบบ คุย
นี่คือสูตรนะครับ โปกุลกับบานนั่นน่ะ นักแค่นี้ สองนะครับสอง
สอง
เอดีมดีมหูต้องลองดูเพราะว่าคนให้สูตรมา
เดือนเอฟมันเลวอ่ะ
ผมมาได้สุบละ
ตีตัวนี้
ต้องลุ่มๆนะต้องลุ่มอ่ะ
มันจะเลวเนี่ยก๊อกเนี่ยมันจะเลวอ่ะมันเนี่ย
จะมันจะมัน มันจะมันใส่ไปก่อน <laughs> มือดำ อ้าว ใส่เลยตวงตวงมาก
ตัวละสาม
สามละสี่ฝา อ่ะนี่คอเลต
มันพอเรียกไง
คอเลตโพแทสเซียม
เดี๋ยวห่อต่ำเหรอ
เดี๋ยวถึงนี่เดี๋ยวถึงสวกสวกหมดละอ๋อ
อ่ะ อ๋อ
เอาคอเลต
เขาเรียกตัวไหน
หนึ่งหนึ่งฝาเอ็ม
เขาเรียกนี่ใส่สองนี่แค่ล่ำไปเกไปอ่ะ
มันแห้งนะ คอเลตก็ไม่ตัวแห้งเลยนะ เดี๋ยวลองพอเดี๋ยวถ้ามันจับสูตรก็ว่ากันกำ
อืม มันมาเลวอ่ะ
นะ
มันต้อง
นี่คือสูตรนะครับ ตามคลิปนะครับ
ก้อนก็ว่ะ
มันใส่ไป เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ช่วงเอา เอาครับดินไฟ เอาก่อนอันนี้เอาก่อน
มีไฟไหนอ่ะ
นี่ใส่นี่ก่อน ดินไฟวะเดี๋ยวเอาใส่นี่เลย
โอ้
ใส่นี่เดี๋ยวผสมนี่ แล้วก็เดี๋ยวเอา อันนี้ใส่เก้า เก้าขีดที่ขา
ตักใส่เลยเอาจ่างปุ่น
เก้าขีด
ใส่เลย ตัวพอปุ่นตัวพอปุ่นขีด
ใส่เลยขอโทษเห็นเยอะ นี่
ตักใส่ตักใส่เลยเนาะ คอยวัตถุ
Wi-Fi
มาไวเอ็มจิกะ
แม็กนี่เอ้ยอย่างก็ ไอ้มาดนี่ใส่ในนี่ไปละสองขีด ตกมดนี่พอดีนี่ครับว่านะ
ตัวอะไรล่ะเดี๋ยวนี้
กำลังสี่ขีดห้าขีดอยู่
กำลัง ห้าขีด
ตัวอะไรอ่ะ
เก้าอ่ะ
อืมจับพอดีเลย
กำลังจะหก
เอ็มจะได้กี่บอกเนี่ยอัน สี่ห้าบอก
แต่นี่ชุดเดียวว่าไปเลย นั่นก็
สี่
แปด
พอแล้วกัน
ยังครับแหมนิดหน่อย
แปดแปดอยู่
พอ
ง่าย
แหมน้อย
ไป
โอเค
ไปเก้าขีด ใส่ก่อน
มา
ไฟไหม
ตอกใส่เลยนะ
ใส่เลยใส่เลย เป็นไฟสี่ขีดนะ
ปากไม่ไหนนะ
เนาะ เอ๊ะ ทอกนี่บนนี่ก็ได้กับสี่ขีดอะ ใส่ถุงยางนะเนาะ
ใส่ถุงยางเลยไง
มีชุดหนึ่งไง อืมเขาเยอะสี่ชุดกันหรอ
กรุ๊ปแล้วนี่ เอฟปอกไปเช็คใส่ปะ พอเลยพอเลย
เอาใส่มาเลยครับสี่ขีดครับ
พอ
แหมแหมโอ้ว่าไปเลย
แหมครับแหมนักไอ้แหม
พอ
เยอะเยอะเยอะแหมกำลังขีดสอง
แหม แหม แหมครับไอ้
โอ้เป็นเครื่องถุงว่ะน่ะ
มาก่อนนี่สูงโลงอ่ะ
แหมไอ้แหม
แหม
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 แหม แหม
เห็นยังเห็นควายอ่ะ
ปล่อยเออ
โอ้ล่ำละ
เดี๋ยวเราตักใส่เอามา
แล้วก็ นี่ตามสูตรเป๊ะๆ
จ่างขนาดใดถึงจ่างตึงตวงกัน
อืมเอา สมครับผสมพอละ
นี่
เอฟเอาโทรศัพท์มาถ่ายตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งสร้างไรายได้ครับอยู่ปุ่นถ่ายมาโทรศัพท์ตัวอยู่ป้าถ่ายตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยโทรศัพท์ตัวถ่ายมาโทรศัพท์
พอดีพอดีเลย พิษสาย
คุยกับกดออกกันกะกดยาก
กดออกมันหายไม่ได้อ่ะ
เออพี่ก่อนเนาะเอาใส่ใส่
อืม เนี่ยถ่ายตัวเนี้ยถ่ายตัวเนี้ยถ่ายตัวเนี้ยตอนจ้างนี่กะ อย่าอย่าอย่าเออ
นี่ครับสลากิบใส่ไปละหนึ่งผอง ผองแรกผองแรกครับ ครับผมหัวไม่ตีครับยาวครับผม เห็นไหมเห็นไหม ใส่เลยเลย กี่กรัมล่ะ
โอ้สี่สิบนี่
เอาพออันนั้น
มา
เออเอาเอานี่กะ เนาะ งามแต่ดู โต โฮมครับบอกนี่โฮม เนี่ยอิ่มได้แล้วนะ เริ่มติด เอ้นี่หูเบี้ยวเว้ย อันนี้เบี้ยว
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เอาว่ะ
ลงมาลงมา
ต้องงานอะไรที่ อ๋อไปมาดอ
เออนี่อ่ะ
อ๋อบอกอะไรเฮ้ย
เออ
อ๋อสวยงามครับ
เนี่ยมันจะขึ้นประมาณเนี้ย ถ้าปากกระป๋องนะ
พอ เจฟเจฟน้องเข้าแล้ว
เนาะ
เนาะ
อ่าก็
โต๊ะงามเนอะกิ๊บกิ๊บว่านะ
รออ่ะ โอ้ฮะหรอวะที่ต้องนั่งลงที่นั่งลงเออ เนี่ยนี่มาแล้ว นี่ว่างามเด้อ เนี่ยนี่ว่างามเด้อนี่น้อยเดียวหรอฝาก
มาแล้วมาแล้ว เออ
อะไรอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะ
โอ้ย โอ้โหย
เออธรรมดา
หาละอือหือ อันน้อย